เด็กๆสวัสดีครับอมงสุดหล่อขออนุญาตแนะนำคอร์สคณิตศาสตร์มต้นลูกนะสำหรับลูกๆมสองและก็มสามนะลูกนะที่พวกหนูจะสอบเข้ากำเนิดวิทย์มหิดลวิทย์เตรียมอุดมสวนหรือคณิตศาสตร์สมาคมแห่งประเทศไทยมต้นลูกนะครับซึ่งเป็นสุดยอดคณิตศาสตร์มต้นนะครับนะอมง ทำคอร์สคณิตศาสตร์ขึ้นมาชุดนี้ลูกอมงทำมาสามเล่มลูกนะเล่มหนึ่ง คัมภีร์ซุ่มโจมติวนะครับคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งลูกนะครับอ่าเล่มหนึ่งตรงนี้เป็นพื้นฐานคณิตศาสตร์ นะครับลูกลูกทุกคนสมควรเรียนเล่มหนึ่งก่อนซึ่งก็จะมีสมการอสมการ ทั้งตัวแปรเดียวสองตัวแปรลูกนะมีจำนวนจริงมีรากมีกรณลูกนะครับมีเลขยกกำลังนะครับนะโอเคเล่มหนึ่งนี้ เรียนก็ประมาณสิบแปดชั่วโมงลูกนะ เอาหมงใจดีลูกราคาเต็มๆคือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ยุคโควิดเศรษฐกิจยุคนี้ลูกนะครับเอาหมงใจดีลูกเห็นใจผู้ปกครองเรานะครับนะเอาหมงลดเหลือราคาแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลูกต่อไปเล่มสองครับลูกเล่มสอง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 ครับเล่มสองยากขึ้นมาหน่อยลูกนะครับเล่มสองยากขึ้นมาหน่อยนะครับเล่มสองจะเป็นพวกสถิติ พวกตรีโกณมิติแล้วก็ ลำดับอนุกรมและความน่าจะเป็นลูกนะซึ่งเล่มนี้ลูกเล่มนี้อ่ะสำคัญเล่มนี้ก็จะมีเวลาประมาณสักสิบแปดชั่วโมงหรือสามหกคลิปเหมือนกันลูกนะครับราคาก็เท่ากับเล่มหนึ่ง คืออะไรครับลูก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเอาหมองใจดีอีกแล้วลูกนะครับเศรษฐกิจยุคโควิดช่วงนี้ลูกนะเอาหมองใจผู้ปกครองลูกนะ ลดราคาเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันลูกนะครับนี่เล่มสองลูกนะสุดท้ายที่หนูจะได้หรือไม่ได้ลูกมันอยู่ที่เล่มสามแต่มีข้อแม้ว่าลูกๆต้องเรียนเลยครับ เล่มหนึ่งเล่มสองที่เป็นพื้นฐานก่อนลูกนะครับเล่มสามตรงนี้จะเป็นโจทย์ล้วนๆโจทย์ล้วนๆลูกโจทย์ล้วนนะครับโจทย์ล้วน อ่าก็คือโจทย์ตรงนี้มีอมงพามาหมดเลยลูกนะครับ อย่างละเจ็ดสิบห้าข้อ มีตั้งแต่โอเน็ต มีตั้งแต่กำเนิดวิทย์มีมหิดลวิทย์เตรียมอุดมสวน คณิตศาสตร์สมาคมแห่งประเทศไทยลูกนะครับทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบข้อนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าลูกๆจะทำเล่มสามนี้ก็ต่อเมื่อหนูต้องผ่านเล่มหนึ่งเล่มสองมาก่อนลูกมีพื้นฐานที่ดีก่อนลูกนะเล่มสามเยอะหน่อยลูกนะครับ ราคาเต็ม สองพันห้าร้อย บาท เอาหมงใจดีอีกแล้วลดเหลือเลยครับลูก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใจดีอีกไม่พอลูก ถ้าหนู มั่นใจว่า จะพาคณิตศาสตร์ลงเขาไปสอบให้ได้ลูกนะครับไปซุ่มจบอยู่ให้ได้ลูกนะครับแนะนำลูกนะถ้าหนูซื้อทั้งสามเล่มเซ็ตทีเดียวหนึ่งนะครับจากราคาเต็ม ห้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท อมงสุดหล่อขอยัดลดเหลือครับ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทลูกนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับนะโอเคลูกนะ ที่สำคัญลูกที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสาม หนูดูได้ว่ากี่ปีครับสองปีตั้งแต่วันที่หนูล็อกอินนะครับและเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามอมงสุดหล่อก็จะขอสอนทั้งสองอย่างหนึ่งคือสอนแบบปูพื้นฐานแน่นแบบเพียวแมท สอง อาหมงก็จะเพิ่มเทคนิคคิดลัดตัดตัวเลือกชั้นสูงแบบ engineering sense เข้าไปนะครับคือแบบเห็นปั๊บหนูตอบไปเลยบางข้อลูกนะบางข้อเข้าไปเพราะหมงจบวิศวะมาอาหมงเป็นวิศวกรที่อยากมาสอนหนังสืออาหมงใช้คำว่า engineering sense โอเคลูกนะ โอเคถ้าลูกหนูสนใจลูกสนใจสามเล่มนี้อยากซื้อหรือติดต่อดูที่ไหนนะครับอาหมงมีสามช่องทางให้เลือกหนึ่ง ติดต่อที่เพจอาหมง เพจเตรียมวิทย์อาหมงเองนะครับเตรียมวิทย์อาหมงเองลูกนะเพจนี้จะมีตัวอย่างที่การสอนและหนูก็ทักอาหมงมาซื้อได้นะครับ สองลูกนะครับหนูเข้าไปเว็บของศูนย์หนังสือจุฬานะครับคือจุฬาบุ๊ก สั่งตรงนั้นก็ได้นะครับสามลูก หนู add ไลน์บ้านบัณฑิตเรามานะครับบ้านบัณฑิตเรามาก็ได้เหมือนกันลูกนะโอเคไม่ว่าหนูจะสั่งมาทางไหนทั้งสามทางเพจเตรียมวิทย์อมงศูนย์หนังสือจุฬาหรือว่า add บ้านบัณฑิตนะครับหนูจะดูที่เว็บเว็บบ้านบัณฑิตเหมือนกันลูกนะครับซื้อหาไปดูลูกนะมั่นใจนะครับผม ตั้งใจถ่ายทอดวิทยุที่มีอยู่ตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายป.ตรีวิศวะสี่ปีและป.โทอีกเกือบสามปีนะครับเอาลงในชุดนี้ลูกนะครับโอเคลูกนะหวังว่าคงได้เจอกันลูกนะโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับ